สาเหตุที่ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันแก่แล้วก็ป่วยเป็นโรคได้ง่ายอ่ะเพราะว่ามันขาดพลังงานครับ เวลาที่เซลล์มันแก่มากขึ้นเนี่ยมันก็จะสร้างพลังงานได้น้อยลง เซลล์เนี่ยมันสร้างพลังงานมันต้องอาศัยอวัยวะของมันที่ชื่อว่าไมโทคอนเดรีย ก็เหมือนแบตเตอรี่ครับ มันสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดี หรือว่ามันอาจจะเสื่อมเป็นแบตเตอรี่ที่เสื่อมได้ เราทุกคนสามารถที่จะช่วยทำให้เซลล์เนี่ยมีแบตเตอรี่ที่สุขภาพดีๆ ได้ทีแรกคือออกกำลังกายครับ อย่างที่สองเราด้วยการกินสารอาหารที่มีฤทธิ์เป็น antioxidant โคเอนไซม์ คิว เท็น alpha lipoic acid astaxanthin กลูตาไทโอนเป็น antioxidant เฉพาะที่สามารถจะไปกำจัดสารพิษที่เกิดขึ้นภายในไมโตคอนเดรีย อีกหนึ่งอย่างครับคือเราสามารถจะกินไขมันที่เป็นไขมันดีๆเข้าไปเยอะๆ good fat เนี่ยมันสามารถจะไปกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยกำจัดแบตเตอรี่ที่มันเสื่อม แล้วก็สร้างแบตเตอรี่ตัวใหม่ๆ ที่สุขภาพดีให้กับเราได้นะครับ จะเห็นว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และก็การกินสารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพ จะช่วยให้เซลล์เนี่ยมีพลังงานมากยิ่งขึ้น ตัวเราเองก็จะป่วยน้อยลง แล้วก็แก่ช้าลงครับ